ครับผ่านไปนะครับกับการทดสอบผลิตภัณฑ์เคลนซ์พลัส สเต็มเซลล์ถามว่า สิบ วันที่ผ่านมาสุนทรได้อะไรบ้างนะครับซึ่งมีเขาเรียกว่าผลประโยชน์หรือคุณค่าคุณประโยชน์ที่ได้รับอย่างมากมายเลยทีเดียว หนึ่ง ระบบขับถ่ายที่ดีมากๆเลยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เคลนซ์พลัส สเต็มเซลล์นะครับทำให้เราขับถ่ายได้เบาสบายตัวเอาของเสียออกทุกๆเช้าหรือทุกๆครั้งที่เราต้องการเลยทีเดียวนะครับและส่วนที่สำคัญที่สุดตามมาก็คือในด้านของนะครับผิวพรรณครับทำให้ดูเนียนขึ้นใสขึ้นดูดีขึ้นนะครับสามก็คือด้านของพุงนะครับเห็นไหมครับพุงจะยุบลงนะครับเหมือนจากวันนั้นที่พุงยื่นออกมานี่พุงยุบลงไปเลยทีเดียวภายในสิบวันนั่นเองนะครับผมส่วนอีกตามมาก็คือด้านของพละกำลังความสดชื่นนะครับเวลาเดินทางนะหลายท่านเนี่ยจะเหนื่อยจะเพลียนะครับเมื่อถึงที่หมายแล้วรู้สึกโอ้โหแบบหมดเลยนะครับที่จะทำกิจกรรมอะไรไม่มีแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วแต่เมื่อทานผลิตภัณฑ์เคลนซ์พลัสไปก่อนนะครับทำให้เราไปถึงที่หมายปุ๊บเนี่ยนะครับสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับสามารถทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้มากมายเลยทีเดียวนะครับนี่คือส่วนสำคัญของด้านของสเต็มเซลล์นะครับได้จาก Apple นั่นเองนะครับที่มาช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมในด้านของเซลล์นะครับเปลี่ยนถ่ายเซลล์ใหม่นะครับทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามีพละกำลังทีเดียวนะครับอยากให้คุณมาพิสูจน์กันในด้านของผลิตภัณฑ์เคลนซ์พลัส สเต็มเซลล์นะครับว่าจะช่วยอะไรคุณได้บ้างผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับหรือคุณประโยชน์ที่คุณได้รับมันคุ้มค่ากันหรือเปล่ากับสุขภาพของคุณนะครับอย่าปล่อยให้สุขภาพคุณเสื่อมโทรมลงทุกๆวันนะครับกับวันนะครับในโลกใบนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับอาหารการกินทุกอย่างเป็นขยะทั้งนั้นเลยเรามาดูแลสุขภาพภายในแล้วออกจากภายนอกให้สดชื่นสดใสแข็งแรงกันดีกว่ากับผลิตภัณฑ์เคลนซ์พลัส สเต็มเซลล์ครับ